右上下左ぐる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 。 Don't touch me 前後ろ斜めジャンプブラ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  one two three four。
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PIANGFAH นะคะ วันนี้ค่ะฟ้าพาทุกคนมาเบื้องหลังการถ่าย MV นะคะ เพลง Alpha Girl นะคะของน้อง CHICHA นะคะ ตอนนี้ฟ้าก็มีโอกาสได้มาเป็นแดนเซอร์นะคะ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ฟ้าอยู่ที่ Mona Home Studio นะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะคะ น่ารักมากทุกคนเดี๋ยวให้ดูโลแป๊บนึงนะ เนี่ยเขาจะเป็นบ้านอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย วิแดดจ้าปะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงแล้วนะคะ แต่ว่ามาถึงที่เนี่ยประมาณ 10 โมงนะคะ เดี๋ยวเราก็เริ่มถ่ายแล้วเดี๋ยวจะเก็บเบื้องหลังมาให้ดู ไม่แน่ใจว่าจะเก็บได้เยอะแค่ไหน แต่ว่าเดี๋ยวไปดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ ผู้ร่วมชะตากรรมของเราในวันนี้ แนะนำตัวหน่อยค่ะ Angel Angel แองใจ Angel ที่แปลว่านางฟ้า
คือคนที่ใครหลายคนคิดว่านางฟ้า โปรดเถอะนะ
คนนี้คุณครูฝากสตูดิโอได้นะคะ
ขอฝากสตูดิโอแจมจังชั่นด้วยนะคะ
เออ ไปค่ะเราพามาเจอน้องผู้ร่วมชะตากรรมของเราอีกสองคนนะคะ
อุ้ยถ่ายเปล่า สวัสดีค่ะ
สวัสดี เออ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเบลนะคะ
เอ้ย
IG bel_kunsuda จ้า
ชื่อแพลวนะคะ IG RAKZIGAPHAT ตรงนี้นะคะ
ลืม
เออ อุ๊ย อะไรอ่ะ โอ้โห
อุ้ยแล้วมันยังไม่มีคนเปิดเลยอะ
enjoy สุดๆ
พี่ฮาลาวีน
Joy eating กินอย่างเดียวเลยยังไม่เลย
เดี๋ยวไปดูตอนถ่ายกันนะคะ ฮัลโหลบอกมือหน่อยเร็วศิลปินตัวน้อยของเรา สวยเชียวไหนฝากผลงานหน่อยสิฝากผลงาน
ฝากผลงานสิคะ
ฝากผลงานสิคะ
ติดตามได้ที่
ที่ไหน ที่ไหน
ช่องทางต่างๆ
เออ โอเค สวยเปล่า วันนี้สวยเปล่า
สวย
สวย
สวยแหละ
สวยอ่ะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะซ้อมกันก่อนที่จะถ่ายจริงนะคะ
โน้ตบุ๊กหรือสมาร์ทโฟนเติบโตมากับเทคโนโลยีเพิ่มเสียงนั่นคืออะไร And I don't know your tape cassette แต่งตัวทันสมัยโพส IG บางที Facebook ต้องเช็คอิน ก่อนนอนดู Netflix เพลินจนฟิน อยากกินแค่สั่ง Grab รอแป๊บเดียวสะดวกจริงๆเลยนะ ปัจจุบันจะจ่ายอะไรก็สแกน Alpha Girl Alpha Girl Generation Alpha Girl เกิดไม่ทันหรอก Hi Fi นะเกิดไม่ทันหรอก I like อะ Alpha Girl Alpha Girl Generation Alpha Girl อย่าบังคับให้เวียนมอนะอยากจะไปเป็นดาว TikTok
ทุกคนฟ้าลืมถ่ายจบคลิปให้นะคะ ตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รีบมากๆนะคะ มาทำงานต่อ ก็หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะสนุกนะคะ กับเบื้องหลัง MV อย่าลืมไปดูตัวเต็มกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะ มาติดตามกันนะคะว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไร สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
Jump, jump, jump. Shake, shake, shake. Jump, jump, jump. Shake, shake.